ลำดับถัดไป จะเป็นการ ซื้อพื้นที่เพิ่มจาก Gmail นะครับ สมมุติว่า Gmail ของ คนหนึ่งเต็ม เช่นของ สามศูนย์สี่เต็มเนาะ ตอนนี้เป็น Gmail ของแพทย์แพทย์บัว นะครับ แต่ทีนี้เวลาจะเข้าก็ ตอนนี้เป็น Gmail ของ แพทย์บัว at gmail dot com ทีนี้สมมติว่าเราจะเข้าไปหา Gmail ของตัวเองนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็มาตรงเพิ่มบัญชีอื่นตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วก็มา ค้นหาตรงนี้นะครับ คลิกค้นหาตรงนี้ ตรงนี้หัวตักสามศูนย์สี่อ่า ก็เป็นหัวตัก สามศูนย์สี่ at gmail dot com เรามีบัญชีอยู่แล้วไม่ต้องสร้างบัญชีนะครับ คลิกถัดไปเลย ถัดไปแล้วก็ป้อนรหัสผ่านตรงนี้นะครับ คลิกถัดไปอีก รหัสผ่านอาจจะไม่ ถูกต้องนะครับ ป้อนใหม่อีกครั้ง โอเคลองดูปึ๊บ อ่าถูกต้องนะครับ ก็กำลังเข้าไป สาเหตุก็เนื่องจากว่า เมลของ สามศูนย์สี่ นี่เต็มนะครับ ไม่สามารถที่จะ รับเมลส่งเมลอะไรได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้อง อ ซื้อพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ก็ถามว่าจะบันทึกรหัสผ่านไหมเพื่อเป็นการสะดวกในการใช้ครั้งต่อไปเนาะก็บันทึกไว้ สามศูนย์สี่ เต็มนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะส่งหรือรับอีเมลได้เนื่องจากไม่มีพื้นที่เก็บข้อมูลแล้ว โปรดลองเคลียร์พื้นที่ให้ว่างหรือซื้อพื้นที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ถ้าสมมุติว่า เรามาดู ว่างานของเรานี่ ที่จะของเก่าจะสามารถลบทิ้งได้ไหมนะครับ มาดูที่จังนะครับ จังก็คือพวก ขยะถังขยะหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ไม่มีนะครับ งานของเราทุกอย่างมันไม่สามารถที่จะลบทิ้งได้นะครับ เพราะว่าเป็น งานที่สำคัญเป็นส่วนใหญ่ ก็ วิธีก็คือต้องซื้อ พื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ก็เมื่อกี้ตรงนี้ มาดูว่าเขาจะให้ ซื้อได้อย่างไรนะครับ ก็มาดูตรงนี้ เขาบอกว่าพื้นที่เก็บข้อมูลเต็มแล้ว หากต้องการอัปโหลดไฟล์และรูปภาพใหม่รวมถึงรับและส่งอีเมลนะครับ คุณจะต้องจัดการกับพื้นที่เก็บข้อมูล ด้วยการเพิ่มพื้นที่ว่างหรือรับพื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ด้วย Google นะครับ ทีนี้ เขาก็บอกว่า ตอนนี้มันมี ซื้อเพิ่ม หนึ่งร้อยกิกะไบต์นะครับ ก็ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน สองร้อยกิกะไบต์ก็ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราเลือกเอาร้อยเพิ่มอีกสักร้อยกิกเนาะ ก็คลิกตรง ตรงนี้นะครับ ตรง เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน เป็นสีน้ำเงินเข้มอยู่นะครับ ข้างล่างเขาก็บอกว่า Google One มาพร้อมกับพื้นที่เก็บข้อมูล ร้อยกิกะไบต์ เข้าถึงผู้เชี่ยวชาญตัวเลือก ในการเพิ่มครอบครัวสิทธิประโยชน์ของสมาชิกเพิ่มเติมนะครับตรงนี้ก็เป็น เงื่อนไขของเขานะครับเรามาคลิกที่ เจ็ดสิบ บาท ต่อเดือนนะครับ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ก็ ประมาณตกประมาณ สองจุดสามหนึ่ง เหรียญต่อเดือนนะครับ ยกเลิกได้ทุกเมื่อที่การสมัครใช้บริการใน Google Play ก็คือถ้าสมมติว่าเราใช้ไปนะครับ ไม่ ไม่อยากใช้ต่อก็สามารถยกเลิกได้นะครับ เขาบอกว่า do you want to change ไม่พร้อมใช้งาน อ่าตอนนี้ยังไม่พร้อมใช้งานเราก็มาคลิกตรงที่ เพิ่มบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับมีเพิ่ม Add a link to Money Wallet เพิ่ม PayPal หรือว่าแลกรหัสเรามาเพิ่มตรงบัตรเครดิตตรงนี้นะครับ มามามาดูหน่อย เพิ่มบัตรเครดิต อ่า ก็คือ เมื่อไม่พร้อมใช้งานเราเอามาคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรง อ่าเข้าไปใหม่ อ่าเรา Mastercard นะครับมาคลิกตรงนี้ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่ active นะครับ เราก็ต้องมาคลิกตรง มุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มตรงบัตรเครดิตนะครับ ก็เป็นบัตรเครดิต เขาก็ถามว่าเป็นบัตรวีซ่าเนาะ ตรงนี้เป็นบัตรเครดิตของ หมายเลขบัตรเครดิตนะครับ หมายเลขบัตรเครดิตก็ลงไปตาม บัตรเครดิตของเรานะครับ ตรงนี้เป็นของธนาคาร กรุงไทยนะครับ สามสองห้าสองหกสี่ สอง วันเดือนปี วันเดือนปีก็เป็นเดือน สอง ห้า วี ซี ซี วี ซี นะครับเขาก็บอกว่าให้มาดูตรงนี้นะครับ ก็เป็นคงเป็นด้านหลังบัตรนะครับ ตัวอย่างเขา ก็มันจะอยู่ใต้แถบนะครับ ก็เป็น โอเค ดูบัตรผู้ดูบัตร เป็น ก็มาตรงนี้นะครับ มาตรงหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็บอกว่าหนึ่งร้อยกิกะไบต์เจ็ดสิบบาทต่อเดือนไม่มีภาษี จะมีการเรียกเก็บ เงินจากคุณจำนวนเจ็ดสิบบาทโดยอัตโนมัติทุกเดือนจนกว่าจะ คุณจะยกเลิกก็คือเราถ้าจะเราจะยกเลิก การใช้งานในปีต่อไปนะครับเราก็สามารถที่จะยกเลิกตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าปีต่อไป <coughs> พื้นที่เรายังใช้งานอยู่นะครับ พื้นที่เราซื้อร้อยกิกะไบต์เนี่ยนะครับ ยังมีพื้นที่ว่างพอใช้อยู่เราก็บอกยกเลิกไปจนกว่าเขาจะเตือนอีกว่าพื้นที่ไม่เพียงพอเราค่อยซื้อเพิ่มในปีถัดไปหรือปีอื่นๆที่มันเต็มนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถ บอก ยกเลิกได้ทุกเมื่อการสมัครใช้บริการที่ Google Play นะครับ ก็เขาก็จะเก็บเงินจากบัตรเครดิตของเราตรงนี้นะครับ บัตรวีซ่าตรงนี้นะครับ การคลิกสมัครรับข้อมูลหมายความว่าคุณยอมรับนะครับ ข้อกำหนดในการ Google Play ก็คือ เราถ้าเรายอมรับว่าให้เขาหัก เจ็ดสิบบาทต่อเดือน แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ สมัครรับข้อมูล เขาก็บอกว่า หนึ่งร้อยกิกะไบต์ใน Google One นะครับ สมัครใช้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการซื้อพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ก็ปิดไปเรียบร้อยนะครับ เขาก็บอกกันว่าสมาชิกวันเพื่อรับสวัสดิการ Google มากขึ้นใช้ประโยชน์ของคุณ เอาพื้นที่คืนมาเพิ่มสมาชิก เอาพื้นที่ของคุณคืนมาล้างไฟล์ที่ไม่ต้องการใน Google และใน Gmail และ Google Photo เพิ่มพื้นที่ในบัญชีนะครับ เพิ่มพื้นที่ในบัญชี คลิกเรียบร้อยแล้วนะครับดูจัดการพื้นที่เก็บข้อมูลบัญชีของเราก็เขาบอกว่าเพิ่มที่ว่างใน Gmail Google Photo และ Google Drive เมื่อคุณตรวจสอบ และลบรายการที่ ขนาดใหญ่ไม่จำเป็น และที่ทิ้งไปแล้วนะครับรายการอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ ก็สามารถตรวจสอบ สอบได้ พวก เมลขยะพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็บอกว่า อีเมลที่ลบไปแล้ว อีเมลที่คุณย้ายไปถังขยะแต่ยังไม่มีการลบถาวรตรวจและเพิ่มพื้นที่ว่างได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จุดเก้า เมกะไบต์นะครับ ส่วนเมลขยะไม่มีนะครับ ลบพื้นที่ว่างออกไปย้ายไปถังขยะ ลบถาวรตรวจทานแล้วตรวจทานเพิ่มเพิ่มพื้นที่ว่างไปห้ากิกะไบต์แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าทุกอย่างมันใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าโอเค นะครับถ้าใครที่ อยากเพิ่มพื้นที่ว่างใน Google ก็ดูตามขั้นตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ หนึ่งศูนย์